ส่งมอบเวทีให้กับบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ
ยังไงยังไง เตรียมโทรศัพท์ให้พร้อมเด้อ เอฟ ซี โตเกียวขอเสียงหน่อยเร็ว สวัสดีครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว จากลาฟันได้ออกโรงเรียนบ่ได้ขีดที่เฮียนทำเฮียนต่อ ไทยกระเป๋าขึ้นรถบขสไปอยู่กทมเป็นลูกจ้างรายวันเก็บเงินเก็บทองสร้างตัวตามทางจนเวลาผ่านผ่านจนว่าลืม คนราย จนมาหอดนาเทศกาลลงมายามบานเทศกาลบ้านเฮา พอลงรถประจับอียังนั่นเอา โตดำคุณลู่แลนเข้ามาทางเขา ได้ยินคนห้องได้ยินคนเบา ระวังเด้อเจ้าระวังเสือควายขาดอาเสือควายอายขาดระวังควายอายโซ ควายควายควายขึ้นมาตัวใหญ่แท้อายควายตัวดำคุณโล อายจับควายให้เด้น้องยานควายเทน้องยานควายโซ น้องยานอาลีควายบ่พุนน้องยานควายโซน้องยานควายต่ำควายต่ำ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  สระบุรีขอเสียงหน่อยครับ สุภาพรนาเทศกาลลงมาอย่างบานเทศกาลบ้านเขา พอลงรถประจากอียังนักเอา ตัวดำผู้ลู่แลนเข้ามาทางเขา ได้ยินคนห้องได้ยินคน เบา ระวังเด้อเจ้าระวังเสือฟ้าขาดเสือควายอายขาดระวังควายอายโต ควายควายควายคือมาตัวใหญ่เท่อายควายตัวดำคู่โลก อายจากควายให้แน่น้องยานควายแผลน้องยานควายโสดน้องยานอาลีควายบ่พ้นน้องยานควายโสดน้องยานควายดำควายตำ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 ควายควายควายคือมาตัวใหญ่เท่อายควายตัวดำคู่ลูก อายจากควายให้แน่น้องยานควายแผลน้องยานควายโสดน้องยานอาลีควายบ่พ้นน้องยานควายโสดน้องยานควายดำควายตำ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 ควายตำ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  ยกย้ายยกย้าย คิดถึงกันหน่อยนะยามเธอมีแรง ยามเธอมีแรงคิดถึงพี่หน่อยเด้อ เรามาส่งมันเก็บระบงระทงคือไทยน้องก็ระทยไปทั้งใจก็ผู้สาวเฮาสีเขาเรื่องของ เราไปในงานนอนบางสะพานสลับทางเพื่อนคนไอ้แต่โตอกสะเถินที่ตีเสียเขาแท้แท้เรา เขาคงสีทางคนคงสีย่องเก็บกองบนยองแล้วแกสีเฮ็ดกันโลดของบ่อยากมีภาพให้บาดเจ็บ ไอ้สู่ไอ้สันมันเอาบุญยาวสาเด้อจำไว้เด้อผู้สาววังสั้นได้เบิ่งไอในเด้อยามเธอมีแหงทุกฮอดไอในเด้อ ยามเธอก็ตอดกันกับเขา ให้คือหอดแฟนเก่า ที่เคยกอดเจ้าหอดแล อาตูนไอในเด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์นักหนา เรียกชื่อพี่เบาๆ แม่เดือละยามเธอมีแหงเจ้าบ้าเพื่อนนาหน้าตากะล้อบ้านหลังพ่อบ้านไอ้น้องบ้านแผ่บ้านบางลูกเพื่อนเขาป่วยกันกะเลย เงินไอ้บ่หนาหน้าตาบ่งามบ้านหลังบ่ใหญ่บ่มีอีหยังให้เราแต่คือกับเจ้าบ้าผู้เขามาแต่ มือแรกนี่ละเขาที่เปิดฉากทำการแสดงกินตับเจ้าขึ้นสวัสดิ์แจงที่ดอกจังแมงสาแลใจ จะดีมีแห้งจะดีมีเฮียดูไปแต่เดือคือสวัสดิ์สันได้ดูไอในเดือนยังดูมีแห้งทุกคนไอในเดือนยามเธอก็กอดกันกับเขา ให้คือหอดแฟนเรา ที่เคยกอดเจ้ากอดแล อาดูไอในเดือนยามเธอขึ้นสวรรค์นะ สิอายบ่บ่ ในเดือนและยามเธอมีแห่ เอวมาเอวมา ขอบคุณลูกสาว คือพอตายในเดือน ยามเธอกอดกันกับเขา ให้คือหอดแฟนเรา ที่เคยยังกอดเศร้านอนเล่ ถ้าเอินอายในเดือนยามเธอขึ้นสวรรค์นักหนา เรียกชื่อพี่เบาๆในเดือนและยามเธอมีแห่ จะว่าเธอหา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 ใจน้องมาแก่บ้างบางคนเขาเขาบวชทางการเลยเดิน เมื่อไอ้บอลอาลาลาบอหาบ้านหลังก็ใจว่ามีอย่างให้เราใจดูกับเจ้าป้าผู้ของมาแต่ง เมื่อแรกนี่ลาเขาสี่โบสถกับการสาแดงที่กับเจ้าก็สวัสดิ์แจ้งที่เดียวจะแม่จะเลยให้ไทย เสียงดีมีแห้งเสียงเด็กมีที่ย้อนไปในเรื่องบุญสวรรค์ตั้งใจดูไอในเรื่องกับผู้ที่เห็นผู้คนไอในเดือน ยามเธอกอดกันกับเขา ให้คือหอดแฟนเก่า ที่เคยยังกอดเศร้าตอนแรกถ้าอื่นอายในเดือน อยากเธอขึ้นสวรรค์ลับลา เออสิอายก็บอก ในเดือนละยามเธอมีแต่ เรียกชื่อพี่เบาๆในเดือนละยามเธอมีแต่ ขอบพระคุณครับติดตามมาหกปีแล้วขอบพระคุณดีใจมากมายครับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สวัสดีครับ รายงานหารายงานตัวรับกิจจากพี่น้องก่อนทักทายจากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คนเก่าคนเดิมครับพี่น้องเพิ่มเติมมือนี้ป้าดีใจหลาย วันนี้หน้าเวทีสนุกไหมฮะ สนุกบ่ สนุกกับร้องงานพี่แหมชมพี่ <laughs> ดีใจมากมายครับพี่น้องมือนี้โตโยต้าสระบุรีครับพี่น้องเอาโตเกียวมิวสิกวันนี้มาสร้างความสนุกสนานนะครับม่วนซื่นโฮเซลในวันนี้ดีใจแห้งครับพี่น้องมือนี้มาตั้งใจซึ่งกันและกันวันนี้มายกค่ายมาหมดครับทุกคนเลยยกครับพี่น้องครับมางานให้รักเฟสติวัล อ๋อเดี๋ยวช่วงนี้เขาไปถ่ายรูปเนาะมือนี้ต้องขอบคุณงานให้รักเฟสติวัลด้วยพี่น้องเด้อยอดกระบะขวัญใจมหาชนนะครับผมเดี๋ยวเชิญทีมผู้บริหารขึ้นมาถ่ายรูปกันกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พร้อมแดนเซอร์หนุ่มหล่อกระจิกกระจิกกระจะอากระจ้ากระจ้า
ใช่แล้วค่ะนะคะ
สวัสดีครับ
โอ้ยชอบไอ้ เอื้อยชอบไอ้
ที่
เอื้อยชอบไอ้
ค่อยตกใจแล้วเจ้าเสียงดังเว้ย
นะ
สวัสดีครับสวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
นะคะโอ้โห
โอ้ยนี่รู้ไหมคะว่าทุกคนเนี่ยมารอตั้งแต่ตีสองนะคะ
ค่ะ
ตีสองของวันไหนครับ
ของเมื่อวานค่ะ
ของวันวันแรกเลยค่ะของการจัดงานค่ะ
เลยเหรอฮะ
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเลยค่ะ
ตีสองใช่คนประดับไฟอยู่ในงานไหม
รู้
เขารู้ทันเขารู้ทันหมดเลยนะคะ
รู้ด้วยนะ รู้ทันกันหมดเลยค่ะ
เอาละค่ะวันนี้มาต้อนรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เยอะมากๆเลยเพราะฉะนั้นแล้วต้องขออนุญาตให้คณะผู้บริหารได้มาถ่ายรูปสักนิดหนึ่งนะคะแล้วก็ลำดับต่อไปค่ะต้องขอเรียนเชิญค่ะคุณสิริวัลบุญวิสุทธ์ค่ะกรรมการผู้จัดการบริษัทโตโยต้าสระบุรีจำกัดด้านบนเวทีค่ะและก็ขอเรียนเชิญคุณพีนบุญวิสุทธ์ค่ะผู้บริหารบริษัทโตโยต้าสระบุรีจำกัดด้านบนเวทีเช่นกันค่ะ
ครับ ครับ
ขอเรียนเชิญค่ะ ผู้บริหารใจดีของเรานะคะที่ทำให้พวกเราได้เจอกันนะคะกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เองขออนุญาตเป็นการเซลฟี่นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ทุกคนค่ะชูไม้ชูมือขึ้นสูงสูงเลยค่ะ
อ่า ด้านหลังด้านหลังขยับมาด้วยนี่
หนึ่งสองสามเย้
ถ่ายรูปร่วมกันครับ
ชูค้างไปเลยนะ
ขอ mini heart หน่อยไหม
คะขอ mini heart หน่อย
คะ
mini heart หน่อยหัวใจหน่อยค่ะหนึ่งสองสามเย้ โอเคเดี๋ยวอยู่ที่เดิมเลยนะคะแล้วก็ลำดับต่อไปนะคะต้องขอเรียนเชิญค่ะคณะผู้บริหารนะคะของทางบริษัทโตโยต้าสระบุรีจำกัดด้านบนเวทีค่ะ
ขอเรียนเชิญเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ
โอ้ยสนุกสนานนะคะม่วนจอยมากๆเลยทีเดียว
จริงๆก็บอกว่าทางนอกจากชาวสระบุรีเป็นแฟนคลับแล้วทางโตโยต้าสระบุรีก็เป็นแฟนคลับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะกับทางโตเกียวมิวสิกเช่นกันค่ะ
ใช่แล้วนะคะโอเคเช่นเคยนะคะทุกคนค่ะชูสองมือเลยค่ะชูสองมือเลย
นะคะ หนึ่งสองสามเย้ นะคะเดี๋ยวไปวิดีโอวิดีโอค่ะ
เดี๋ยว
พัก
วิดีโอ
นะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะอีกหนึ่งช็อตของเรานะคะต้องขอเชิญค่ะนะคะทีมน้องๆนะคะจากทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ของเรา
โฆษณาสักครู่ครับ
ใช่แล้วค่ะเป็นศิลปินของทางโตเกียวมิวสิกนะคะเชิญเลยค่ะ
นะคะให้เกียรติในการถ่ายภาพเป็นผู้ใหญ่ เชิญเลยค่ะ
มาเลยค่ะ เชิญเลยค่ะนะคะเชิญเลยค่ะแดนเซอร์หุ่นมากแมนมากเลยนะคะแดนเซอร์นะคะ
อันนี้คือซิกแพคจริงนะคะ
เก้า
พักชมโฆษณาสักครู่ครับผม
น้ำลายไหลเลยค่ะ โอเค
โอเค
เอาละค่ะเหมือนเดิมเลยนะคะพี่ท่านขาเหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมเลยค่ะ
โอ้ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตนะคะให้ตากล้องของเราจะภาพสักนิดหนึ่งนะคะจะได้ออกมาสวยงามโอเคไหมคะ
ค่ะ โอเคค่ะ
อ่าได้
ได้ไหมคะ นะคะเอาละค่ะด้านหลังด้านหลังเตรียมทาลิปสติกรอเลยนะคะด้านหลังนะคะแฟนๆด้านหลังทาลิปสติกรอเลย
อ่า อ่ะทุกคนค่ะชูมือขึ้นสูงสูงเลยค่ะ
หนึ่งสองสามเย้ ภาพสวยงามมากๆเลยทีเดียวค่ะนะคะโอเคเรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และต้องกราบขอบพระคุณนะคะคุณสิริวัลบุญวิสุทธิ์ค่ะกรรมการผู้จัดการบริษัทโตโยต้าสระบุรีจำกัดค่ะและต้องขอบคุณคุณพีมบุญวิสุทธิ์ค่ะผู้บริหารบริษัทโตโยต้าสระบุรีจำกัดและคณะผู้บริหารทุกท่านด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ